แล้วก็แจ่วเพี้ยข้นๆ ขมๆ นะครับ เนื้อสดๆ เลยครับ เบิ่ง ผมก็หั่นเองนะครับ อาจสิหั่นบ่ค่อยงามปานใดเด้อ หัดหั่นคือกันครับ เบิ่ง จะแซ่บบ่ครับ ถ้าพ่อพี่น้องครับ ทุกๆ คนนะครับ อยาก
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงๆ สิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆ คนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ก็จัดเมนู อย่าปากนะครับ เมนูซอยจุ๊ครับ มาสู่พี่สู่น้องเป็นจุเนื้ออย่างเดียวเด้อครับ ผักเฮาก็สิมีครับ มะระหน่วยใหญ่ๆ เลยครับ แล้วก็บักเขือขาวครับ สวนหลังบ้านที่แม่ปลูกครับ ขออภัยเป็นบักเขือลายครับ แล้วก็แจ่วเพี้ยข้นๆ ขมๆ นะครับ เนื้อสดๆ เลยครับ เบิ่ง ผมก็หั่นเองนะครับ อาจสิหั่นบ่ค่อยงามปานใดเด้อ หัดหั่นคือกันครับ เบิ่ง จะแซ่บบ่ครับ ถ้าพ่อพี่น้องครับ ทุกๆ คนนะครับ อยากซอยจุ๊กันแล้วนะครับ ก็ไปแซ่บกันเลยครับ แจ่วข้นๆ ขมๆ เลยครับ มื้อวานนี่ครับ ลงไปลุ่มก็ได้เนื้อมานะครับ เขือขาวครับ เนื้อใหญ่มันแก่ แจ่วออกเผ็ดไปจักหน่อยนะครับ มะระกำลังอ่อนๆ เลยครับ ได้ครับ เขือแก่แล้ว บ่ทันคักเลยครับ ชิ้นใหญ่ๆ เลยครับ มา แจ่วเพี้ยข้นๆ ขมๆ ครับ บ่ค่อยสดนะครับ มื้อวานนี่ อู้ สดคักสดแน่ครับเนี่ย แจ่วแซ่บนี่ ทั้งเผ็ดทั้งขมทั้งแซ่บครับ ครบรสนะ เสียดายครับ เริ่มแก่ไปแล้ว แซ่บคักแซ่บแน่ครับ สำหรับซอยจุ๊นะครับ มื้อนี้ผมก็กินได้ประมาณนี้ครับ จุเนื้อสดๆ ล้วนๆ เลยครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าผมกินผิดพลาดประการใดนะครับ กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้นำเด้อครับ คลิปนี้อาจจะกินเร่งกินฟ้าวกินบ่สุภาพเลอะเทอะ คลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงินครับ คิดทองได้ทองครับ เฮงๆ รวยๆ ครับ ถูกหวยรางวัลที่ 1 โรคภัยไข้เจ็บกะอย่าได้มาต้อน ฝากช่องน้อยๆ ช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่านะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ